การที่ได้เจอผีนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็มีคนบางคนที่ได้เจอได้เห็น อาจจะด้วยดวงอาจจะด้วยดวงตก หรือถึงเวลาที่จะได้เจอ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับ รู้แต่ว่าได้เจอได้เห็นผีไปแล้ว บางคนก็อาจที่จะมีเซนส์มีสัมผัสที่หก สามารถที่จะมองเห็นผีได้ มันจึงไม่ค่อยที่จะแปลกนัก ถ้าจะมองเห็นผีเห็นวิญญาณ เหมือนอย่างผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ผมจะได้เล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ นิดมีเพื่อนที่รู้จักกันมาหลายปีคนหนึ่งครับ เพื่อนคนนี้ชื่อน้อย เพียงแต่ว่าตอนที่เรียนอยู่ม หก นั้น น้อยกลับได้ย้ายบ้านไปอยู่อีกอำเภอหนึ่งตามพ่อ หลังจากที่ได้เลิกรากับคนเป็นแม่ ด้วยเหตุผลของผู้ใหญ่แล้ว เลยต้องได้ย้ายบ้านไปอยู่กับพ่อที่อยู่อีกอำเภอหนึ่งใกล้ๆกัน มันก็เลยทำให้นิดกับเพื่อนคนนี้ ไม่ได้เจอกันอีกเลย จนกระทั่งได้เรียนจบม หก ช่วงปิดเทอมรอเข้ามหาลัย นิดก็เลยได้อยากจะไปหาเพื่อนคนนี้สักหน่อย ไม่ได้เจอกันนานแล้ว อีกอย่างมันเป็นวันเกิดของน้อยด้วย ก็เลยได้ถือโอกาสอยากจะไปเยี่ยมสักครั้ง ไปนอนด้วยสักหนึ่งคืนค่อยกลับบ้านอะไรแบบนั้น น้อยเองก็อยากที่จะได้เจอเพื่อนเก่าเหมือนกันครับ นิดก็เลยได้ไปชวนเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่รู้จักกันกับน้อย ไปเที่ยววันเกิดบ้านเพื่อนพรุ่งนี้ค่อยกลับกัน นอนที่บ้านของน้อยหนึ่งคืน เพื่อนคนนั้นก็ตอบตกลงอย่างง่ายดายเพราะคิดถึงน้อยเหมือนกัน สองสาวก็เลยได้พากันขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันไป ซึ่งระยะทาง มันก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นหรอกครับ น้อยบอกว่าหมู่บ้านของเธอนั้นหาไม่ยากหรอก มีป้ายบอกเส้นทางอยู่ตลอดไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลง มันเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะใหญ่เป็นหมู่บ้านตำบลมีกำนัน น้อยบอกว่าถ้าเจอหมู่บ้านของเธอแล้ว ให้ขี่รถไปรอที่ศาลากลางบ้านค่อยโทรมาจะออกไปรับเอง ไม่อยากที่จะบอกเส้นทางไปบ้านของเธอเพราะกลัวจะปวดหัวมันต้องเลี้ยวนั่นเลี้ยวนี่มากมาย นิดเข้าใจในสิ่งที่เพื่อนได้บอก คิดว่ามันไม่น่าจะยากแต่อย่างใด ประมาณห้าโมงเย็น หลังจากที่ได้อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย เธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปรับเพื่อนที่บ้าน ก่อนที่จะได้พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์มุ่งตรงไปหาน้อยที่อยู่อีกอำเภอหนึ่ง ตามที่ได้นัดกันเอาไว้ ถนนระหว่างอำเภอมันค่อนข้างที่จะใหญ่โตครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะขี่รถได้อย่างสบาย เพื่อนร่วมทางก็มีอยู่ตลอด ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาแต่อย่างใด ค่ำๆแบบนี้ มันเป็นเวลาที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ต้องขี่รถออกหาซื้อกับข้าวไปกินในตอนเย็น พอได้ขี่รถเข้าไปในเขตอำเภอของเพื่อน นิดก็เลี้ยวไปตามเส้นทางที่เพื่อนได้บอกมา จนได้ขี่รถออกไปจากตัวอำเภอไม่นาน ก็เริ่มที่จะได้เห็นป้ายบอกชื่อหมู่บ้าน ตามที่เพื่อนได้บอกจริงๆตอนนั้นมันใกล้ที่จะมืดค่ำแล้วนะครับ อาจจะด้วยฝนฟ้าทำท่าจะตกลงมา ท้องฟ้ามืดครึ้มเต็มไปด้วยเมฆ มันก็เลยทำให้บรรยากาศค่อนข้างที่จะมืดเร็ว แถมยังมีเสียงฟ้าร้องเป็นระยะระยะ ให้ต้องหวาดเสียว กลัวว่าฟ้ามันจะผ่าลงมา ซึ่งปกติฤดูร้อนแบบนี้ มันค่อนข้างที่จะมืดช้าอยู่แล้ว เกือบเกือบทุ่มหนึ่งนู่นเลย เมื่อฝนทำท่าจะตก นิดก็เลยต้องเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีก กลัวว่าฝนมันจะตกลงมาก่อนที่จะไปถึงบ้านของเพื่อน เดี๋ยวจะเปียกปอนไม่มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนอีกไม่ได้เตรียมมาด้วย นิดกับเพื่อนขี่รถตามถนนไปเรื่อย จนกระทั่งได้เห็นป้ายชื่อหมู่บ้านบอกว่าอีกหนึ่งกิโลก็จะถึงแล้ว แต่ทันใดนั้น ฝนกลับได้เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ได้นัดหมาย คำขอคำภาวนาของเธอไม่เป็นผลแต่อย่างใด ดีที่ว่าข้างทางข้างหน้าไม่ไกลกันนั้น มันได้มีศาลารอรถหน้าทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่ เธอก็เลยได้รีบขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปหลบฝนอยู่ในศาลาหลังนั้น มันไม่ได้มีใครสักคน ไม่มีชาวบ้านมานั่งหลบฝนเป็นเพื่อนด้วย มันก็แง่ละครับ ฝนฟ้าทำท่าจะตกลงมาสักขนาดนี้ ชาวบ้านที่ไหนอยากจะออกมาจากบ้านกัน ขี่รถบนถนนตากฝนใช่ว่ามันจะปลอดภัย ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างลงมาจะทำยังไง อาจจะได้กลายเป็นศพเฝ้าถนนไปโคตรได้ นิดกับเพื่อนก็ได้แต่พากันนั่งมองดูสายฝนที่ตกลงมา ไม่สามารถที่จะพูดคุยอะไรกันได้เพราะมันเสียงดัง ด้วยความที่ศาลาหลังนี้ หลังคามันเป็นสังกะสี ฝนตกลงมาอย่างหนัก มันก็แทบจะหูดับเลยล่ะครับ ความมืดก็เข้ามาเยือนทีละนิดทีละนิด ดีที่ว่าถนนหน้าทางเข้าหมู่บ้านใกล้ๆนั้น มันได้มีไฟเปิดสว่างอยู่ดวงหนึ่ง ก็เลยได้ส่องมาที่ศาลาหลังนั้น ไม่งั้นมันก็คงจะมืดตื้อตื่นน่ากลัวเข้าไปใหญ่ สองสาวได้แต่พากันนั่งภาวนา ขอให้ฝนมันหยุดตกสักทีเถอะ ไม่อยากที่จะนั่งอยู่ในศาลาหลังนี้เท่าไหร่นัก มันไม่ใช่หมู่บ้านที่ตัวเองเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆไม่รู้ว่ามันจะปลอดภัยแค่ไหนกัน เผื่อมีวัยรุ่นขี้ยาขึ้นมาจะทำยังไง ยิ่งมีแต่ผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ด้วยกันเท่านั้น ไม่นาน ฝนที่ได้ตกลงมาอย่างหนัก แทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไร นอกจากเสียงหลังคาสังกะสี มันกลับได้ค่อยๆเบาลงเบาลง กลายเป็นฝนตกไปปรอย แต่ก็ยังมีเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบเป็นระยะระยะนะครับ นิดก็เลยได้หันหน้าไปชวนเพื่อน เราเดินทางต่อกันเถอะ หิวข้าวแล้ว น้อยมันน่าจะออกมารอแล้วล่ะมั้ง สองสาวกำลังจะพากันเดินออกมาจากศาลาหลังนั้น อยู่ดีๆมันกลับได้มีเสียงอะไรบางอย่างวิ่งอยู่บนหลังคา มันก็เลยทำเอานิดกับเพื่อนนั้นพากันตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ พวกเธอคิดว่ามันเป็นเสียงของอะไรกัน แมววิ่งไล่กัดกันหรือไง ก็เลยจะรีบเดินออกไปจากศาลาหลังนี้ นิดเดินออกไป จนไปหยุดยืนอยู่ที่ชายคาหลังคา เพื่อนที่ยืนอยู่ด้านหลัง อยู่ดีๆกลับได้ร้องกรีดขึ้นมาอย่างดัง แล้วก็รีบวิ่งออกไปจากศาลาหลังนี้ ไปยืนอยู่ใต้หลอดไฟหน้าทางเข้าหมู่บ้านนู่น นิดได้แต่โกนถามเพื่อนตามหลังออกไปว่า เกิดอะไรขึ้น แกเห็นอะไร เป็นอะไร ทำไมถึงได้วิ่งหนีไปแบบนั้นล่ะ แต่เพื่อนก็ไม่ได้สนใจที่จะหันมาตอบแต่อย่างใด วิ่งไปตั้งหลักอยู่ใต้เสาไฟ ก่อนที่จะทำท่าโบกมือย่อยๆ เรียกให้นิดออกไปอยู่ด้วย นิดในตอนนั้นก็รู้สึกงงไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ ทำไมเพื่อนถึงได้มีอาการแบบนี้ ทำไมถึงได้วิ่งหนีไป เมื่อได้เห็นเพื่อนกวักมือเรียกย่อยๆ ก็เลยจะรีบเดินตามออกไป เพียงแต่ว่าตอนนั้นนิดกลับรู้สึกว่าหัวไหล่ของตัวเอง มันหนักๆแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างมากดทับบนหัวไหล่ ก็เลยได้ตัดสินใจแหงนหน้ามองขึ้นไปบนหลังคา แต่ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น เหมือนกับทำให้เธอต้องถึงกับตะลึงตาค้าง ตรงที่นิดได้ยืนอยู่นี้ มันจะอยู่ตรงกับชายหลังคาแบบพอดีพอดี นิดกลับได้เห็นว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวๆนั่งก้มหน้า สองเท้าของผู้หญิงคนนั้น มันมาอยู่บนหัวไหล่ของเธอแบบพอดีพอดีทั้งสองข้างเลย ที่แรกรู้สึกหนักๆมันก็คงจะเป็นเท้าของผู้หญิงคนนี้มากดอยู่ที่หัวไหล่ของเธอ พอนิดได้แหงนหน้ามองขึ้นไป ผู้หญิงคนนั้น ก็ค่อยๆได้แหวกเส้นผมออก จนเธอได้เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นอย่างเต็มๆมันเป็นใบหน้าที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก ดวงตาจ้องมองเขม็งอย่างน่ากลัวน่าสยอง เมื่อได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนี้ นิดก็มั่นใจว่าตัวเอง คงได้เห็นผีอย่างแน่นอน ก็เลยได้รีบวิ่งออกจากศาลา วิ่งไปหาเพื่อนที่ได้ยืนอยู่ใต้เสาไฟนู่น ไม่กล้าที่จะหันหน้ามองมาศาลาหลังนี้อีกด้วยซ้ำ ไม่กล้าที่จะเดินไปเอารถมอเตอร์ไซค์ ที่ได้จอดเอาไว้หน้าทางเข้าศาลา เมื่อเพื่อนที่ยืนอยู่ได้เห็นนิดวิ่งออกมาหาแบบนี้ ก็เลยได้พูดถามขึ้นมา เก้แล้วใช่ไหมนิด เราจะยังไงดีล่ะ เมื่อเพื่อนได้พูดถามขึ้นมาแบบนั้น นิดก็เลยได้หันไปมองที่ศาลานั้นอีกครั้ง ผีผู้หญิงที่เธอได้เห็นนั่งอยู่บนหลังคา ตอนนี้เธอได้หายไปแล้ว นิดก็เลยได้หันกลับมาหาเพื่อน เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เห็นให้กับเพื่อนได้ฟัง พอได้ฟังจบ เพื่อนก็เลยได้พูดออกมาว่า นี่แหละเหตุผล ที่ฉันวิ่งออกมาจากศาลาพร้อมกับกวักมือเรียกแกให้ออกมาด้วย เพราะฉันเห็นขาของคน หย่อนลงมาจากหลังคาน่ะสิ ขาคู่นั้นมันมาอยู่บนไหล่ของแกแบบพอดีพอดีเลย แล้วขาที่ฉันได้เห็น มันก็ดันเป็นขาที่เหี่ยวเหี่ยวซีดๆก็เลยได้รู้ว่ายังไงซะขาคู่นี้ มันคงไม่ใช่ขาคนอย่างแน่นอน เลยได้วิ่งหนีออกมาอย่างที่ได้เห็น พอมายืนอยู่ตรงเสาไฟต้นนี้แล้ว ฉันหันกลับไปมองที่ศาลาหลังนั้น ก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่เดิม ขาหย่อนลงมาบนไหล่ของแก จนกระทั่งแกได้วิ่งออกมานี่แหละ ผู้หญิงคนนั้นกลับได้หายไปต่อหน้าต่อตา เมื่อเพื่อนได้เล่าออกมาสักขนาดนี้ มันก็ทำเอานิดนั้นรู้สึกกลัวเข้าไปใหญ่เลยล่ะครับ ตัวเองก็ได้เจอมาเหมือนกัน เพื่อนเองก็ได้เจอมาเหมือนกัน ทั้งสองสาวในตอนนั้นต่างก็อยู่ในอาการหวาดกลัวไม่ใช่น้อย จนไม่กล้าที่จะพากันเดินเข้าไปเอามอเตอร์ไซค์ ที่ได้จอดเอาไว้หน้าทางเข้าศาลา จนสุดท้าย ก็เลยได้ตัดสินใจโทรไปหาน้อยให้ออกมารับที่ศาลาหลังนี้หน่อย พอน้อยได้ถามว่านิดอยู่ที่ไหน นิดก็เลยได้บอกไปว่าอยู่ศาลาตรงนี้ น้อยก็มีท่าทีตกใจไม่ใช่น้อยครับ ก่อนที่เธอจะบอกว่า รออยู่ตรงนั้นแหละ แล้วฉันจะให้พ่อพาออกไปรับ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน นิดก็เห็นน้อยขี่รถมากับพ่อพร้อมกับลุงอีกคันหนึ่งมาเป็นเพื่อนกัน ซึ่งนิดกับเพื่อนไม่ได้เห็นผีผู้หญิงตัวนั้นอีกแล้วนะครับ พอน้อยได้ออกมารับก็เลยได้พากันไปที่บ้านของน้อยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกเลย พ่อของน้อยก็เลยได้เดินไปเอาฝ้ายผูกแขน มาผูกแขนเรียกขวัญให้กับนิดแล้วก็เพื่อน หลังจากที่ถูกผีหลอกมานั่นเอง แล้วน้อย ก็เลยได้เล่าอะไรบางอย่างเกี่ยวกับศาลาหลังนั้นให้ฟังว่า ศาลาหลังนี้ มันก็เป็นศาลาปกตินี่แหละ ที่ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นจะพากันออกมารอรถวิ่งเข้าไปในอำเภอ แต่อยู่มาวันหนึ่ง มันกลับได้มีผู้หญิง ที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันนั้น เธอผิดหวังจากความรัก สามีที่อยู่กินกันมาอย่างมีความสุข อยู่ดีๆกลับได้เปลี่ยนไปไปมีผู้หญิงคนใหม่ แล้วก็ได้ทิ้งเธอไปอย่างเจ็บแสบ แถมมีเงาทรัพย์สินมรดกต่างๆของเธอไปด้วย ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเสียใจเป็นอย่างมาก ก็เลยได้ตัดสินใจไปผูกคอตายอยู่ในศาลาหลังนี้ และหลังจากนั้นมา ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้าน ที่ได้พากันกลับบ้านมืดค่ำ ต่างก็พากันได้เจอได้เห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ ออกมาปรากฏตัวอยู่ในศาลา บางคนก็เห็นเธอ มานั่งอยู่บนหลังคาศาลาก็มี บางคนก็เห็นผู้หญิงคนนี้ มานั่งร้องไห้อยู่ในศาลา จนชาวบ้านไม่กล้า ที่จะพากันออกมาจากหมู่บ้านในตอนกลางคืนกันเลย เพราะผีผู้หญิงคนนี้เธอเฮี้ยนมากๆนั่นเอง มันก็เคยได้มีวัยรุ่นคนหนึ่งเหมือนกัน ที่ได้ขี่รถกลับบ้าน ผ่านศาลาหลังนี้ในตอนกลางคืน เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาดีๆจนได้มาถึงศาลาหลังนี้ มันก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนโบกรถอยู่ ด้วยความที่เขานั้นเป็นคนที่จิตใจดี ก็เลยได้จอดรถกะว่าจะถามผู้หญิงคนนี้ให้ช่วยเหลืออะไร ต้องการอะไร แต่พอเขาได้จอดรถ ได้เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นอย่างชัดเจน เขาก็รีบได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปในทันที เพราะใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น มันน่ากลัวมากๆเลยล่ะสิครับ ดวงตาถลนออกมานอกเบ้า ลิ้นก็จุกปาก ข้อของเธอก็เขียวช้ำ ก็เลยได้รู้ว่าต้องเป็นผีอย่างแน่นอน และมันก็มีขี้เหล้าคนหนึ่งในหมู่บ้านเหมือนกัน หลังจากที่ไปกินเหล้าที่บ้านเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านใกล้กัน พอได้กลับมาบ้านของตัวเอง ก็เลยได้ขี่จักรยานมาคนเดียวในตอนประมาณเที่ยงคืนได้ พอได้ขี่จักรยานมาถึงศาลาหลังนี้ อยู่ดีๆ มันก็ได้มีเสียงคนพูดถามขึ้นมา ทำไมกลับบ้านมืดค่ำเลยล่ะจ๊ะตา ชาวบ้านคนนี้ก็เลยได้หันไปมองในศาลา ก็เลยได้เห็นผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่นั่นเอง ตอนแรกชาวบ้านคนนั้นก็คิดว่าเป็นผู้หญิงธรรมดา เป็นคนที่มารอขึ้นรถละมั้ง แต่อยู่ดีๆหัวของผู้หญิงคนนั้น มันกลับได้หักพับลงมาข้างตัว ขี้เหล้าคนนั้นก็เลยได้รู้แล้วล่ะว่าตัวเอง กำลังได้เจอผีหลอกเขาให้แล้วอย่างจัง ก็เลยได้รีบปั่นจักรยานกลับบ้านไปอย่างไม่คิดชีวิต ล้มลุกคลุกคลานกว่าจะถึงบ้านของตัวเองได้ พอถึงตอนเช้าหายสางเมา ก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอมาเมื่อคืนให้กับชาวบ้านได้ฟัง ชาวบ้านในหมู่บ้านก็เลยได้พากันหวาดกลัวเป็นอย่างมาก สุดท้ายก็เลยได้ไปนิมนต์หลวงพ่อ ให้มาทำพิธีในศาลาหลังนี้ ซึ่งหลวงพ่อท่านก็มาทำพิธีให้นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนพากันได้เจออีกเลย จนพากันคิดว่าผีผู้หญิงตนนี้ น่าจะถูกหลวงพ่อเอาไปแล้วล่ะมั้ง แต่ทำไม นิดกับเพื่อนกับพากันได้มาเจอในค่ำคืนนี้ได้ล่ะ ซึ่งน้อยเองก็ไม่รู้เหมือนกัน คืนนั้นนิดกับเพื่อนที่ตั้งใจมางานวันเกิดของน้อย ก็พากันกินดื่มอย่างเต็มที่เลย เพราะอยากจะลืมเหตุการณ์ ที่ตัวเองได้เพิ่งเจอผีมานั่นเองครับ ค่ำคืนนั้นเธอไม่ได้เดินทางกลับบ้านแต่อย่างใด นอนอยู่ที่บ้านเพื่อนตามที่ได้บอกเอาไว้ จนเช้าของวันใหม่นู้นแหละถึงได้พาเพื่อนกลับบ้าน พอมาถึงบ้านได้ นิดก็ไปเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอ นิดก็ไปเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอได้เห็นเมื่อคืนให้กับพ่อแม่ได้ฟัง พ่อแม่ก็เลยได้พาเธอไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผีผู้หญิงตนนั้น ที่เธอยังวนเวียนอยู่ในศาลาหลังนั้นนั่นเอง และนั้นก็เป็นครั้งแรกครั้งเดียวในชีวิต ที่นิดได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนที่ชื่อน้อยที่อยู่ต่างอำเภอ ซึ่งหลังจากนั้น นิดได้เข้าเรียนมหาลัย ก็ไม่เคยที่จะได้ติดต่อไปหาน้อยอีกเลย จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ แม้ว่าเรื่องราวมันจะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม แต่เธอก็บอกนะครับว่า ยังจำได้ดี ไม่เคยที่จะลืมเลยสักครั้งเดียว และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด